ในขณะที่คิงจังกินข้าวอยู่นะคะ มันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่มันคอยจ้องมองคิงจังตลอดเวลานะคะ มันบอกไม่ถูกกินข้าวไปขนลุกไป มันมีอะไรมาจ้องมองนะคะ ก็ เราหาต้นตอคืออะไร ไม่มีนะคะ ที่นั่นก็ไม่มีนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรแวบๆ ใครเอ่ยตรงนี้ สายหมอก สายหมอก สายหมอกหนีแม่ไม่ให้กินนะ นี่นะคะ พลังงานสิ่งนั้นที่ว่า มันรอสิ่งนี้อยู่ค่ะ ตอนเรานั่งกินขนมปังอ่ะ มันไม่เห่านะ ลืมถ่ายตอนที่มันเห่า แต่พอเรากัดตอนนี้ได้คำเดียวค่ะ นะคะ มันบ่นเราใหญ่เลยนะคะ สายหมอก สายหมอกอยากกินใช่ไหม เอ้ย อย่าตะปบแม่เจ็บ นะคะ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าเถอะค่ะ มาเจอสายหมอกนะคะ ข้าวเจ้าค่ะ นะคะ สายหมอกเป็นหมาที่กินเรียบร้อยนะคะ ไม่แย่งจากมือคนให้นะคะ มันงับเอาเลยค่ะ มันไม่แย่งนะ เดี๋ยวแม่เอาให้นะคะ เดี๋ยวแม่เอาให้แป๊บนึง น่ารักไหมคะสายหมอก สายหมอกเห็นพี่ปวกยัง จอมบอกไม่เห็นพี่ปวก ดูความมีระเบียบเรียบร้อยนะคะ มารยาทงามอย่างหญิงไทยของสายหมอกนะ สายหมอก เอะ นะ หมอกเนี่ย นี่ค่ะ มารยาทของสายหมอกนะคะ กินเรียบร้อยไม่มุมมามเลยเห็นไหมทุกคน เรียบร้อยมากนะคะ